สวัสดีค่ะวันนี้มาอ่านมังงะเรื่องวิวาห์สุดแซ่บเพจผู้แปลเมื่อสบายๆไปเราไปอ่านกันเลยตอนที่ 21 นะ ชินซี่ฉันไม่อยากแต่งงาน ฉันไม่อยากให้เขามาเป็นคุณแม่ของฉันทำไมล่ะ หนูน้อยอัจฉริยะพวกเราจะต้องตามหาคุณแม่ของคุณหนูให้เจอแน่นอนครับ ฉันคิดถึงแม่มากๆเลยล่ะฉันอยากให้แม่มาวาดรูปกับฉัน และเมื่อถึงตอนนั้นฉันจะบอกว่าถ้าฉันโตฉันจะแต่งงานกับนาย เฮ้ย เป็นเด็กอย่าพูดมาเป็นเด็กพูดมั่วซั่วไม่ได้นะครับ ตอนนี้ฉันอายุ6 ขวบแล้วอีก14 ปีข้างหน้านายต้องมาสู่ขอฉันด้วยล่ะแล้วทำไมมันถึงเป็นไปไม่ได้ล่ะ คุณหนูหลินเฟิงอายุคุณหนูกับผมมันห่างกันเกินไปคงไม่ได้เหมาะสมกันหรอกครับ ฉันไม่สน ฉันชอบนายไม่ว่ายังไงชาตินี้ทั้งชาติฉันก็ชอบนายแค่คนเดียว คุณพ่อคะคุณพ่อ มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ อะไรกัน ก็พ่อชอบฉัน มากๆเลยนี่นะทำไมถึงทำหน้าตานิ่งเฉยแบบนั้นล่ะ คุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อวันนี้คุณพ่อฉีดน้ำหอมกลิ่นลูกพีชมาเหรอคะ เขาล่ะ คุณผู้ชาย คุณนายไม่ได้ทานอาหารเป็นระยะเวลานานเกินไปทำให้ร่างกายไร้เรี่ยวแรงตอนนี้ฉินเคอร์กำลังป้อนอาหารคุณนายอยู่อีกเดี๋ยวก็จะตามมาครับ บนเครื่องบิน
บนเครื่องตู่
ก็มี บนเครื่องบินก็มี
ครับเวียนวน
บนเครื่องก็มีอ่ะ
ไหลชนไปอยู่
บนเครื่องก็เฮ้ยทำไมเราต้องติดคำว่าก็มีอ่ะ บนเครื่องต้อง
บนเครื่องก็
บนเครื่องก็มีของให้กินให้ดื่มทำไมไม่พามาส่งล่ะ
ให้ดื่มให้กินเชียร์ก่อ
คุณพ่อคะหยีเชียวน่ะหิวจนเดินไม่ได้เลยค่ะ
ใช่จ้ะ หิวจนหิวน้ำ
ถ้าขืนไปทาน
มากๆเขา
ถ้าขืนไม่ทานอาหารก็คงตายแน่ๆโดยเฉพาะตอนที่เขารู้
ได้กินน้ำแล้วดื่มเข้าไป
ว่าตัวเองเป็นแม่ของหนู
เขาได้ล้างหน้าแล้วแปรง
เขาน่ะเป็นลมไปเลยล่ะค่ะ
เขาได้ล้างฟันแล้วแปรงหน้า
ลูกเจอกับเขาแล้ว
แต่ละครั้งหนึ่ง ในอีกไม่กี่นาทีไม่ได้ฉันบอกกับกิเลส
สายตาของคุณพ่อแยกไปหน่อยนะคะ
เขาได้ขี่ม้าดำมืดเข้าไปในป่าที่เป็นโล่งกว้าง
หนูไม่พูดหน
วิ่งบนน้ำก็ตลกวิ่งบนบกน้ำกระจาย
ู ไม่พูดก็ได้ค่ะ หนูไม่พูดก็ได้ค่ะ
เขาได้เจอนกตัวหนึ่งอยู่บนต้นไม้สองต้น
จบ แปลจบแค่นี้ละ บ๊ายบาย
เขาฉกปืนเดียวอยู่ของ